จังหวัดแพร่ตั้งอยู่ใน ภูมินิเวศลุ่มน้ำยม ปัจจุบันสภาวะโลกร้อน ทำให้ภัยพิบัติเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้หน่วยงานของรัฐ ต้องคิดแก้ปัญหาเพื่อลดความรุนแรงจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น พื้นที่จังหวัดแพร่อยู่ทางตอนบนของลุ่มน้ำยม พื้นที่ จึงเต็มไปด้วยความลาดชันในระดับต่างๆกัน สภาพของลำห้วยและภูเขาสูง เมื่อมีฝนตกหนัก มักเกิดน้ำป่าไหลหลากมาตามลำห้วยน้อยใหญ่ ลงไปสู่ลำห้วยสาขาและไหลเข้าสู่แม่น้ำยม ทางเดินของน้ำ มักส่งผลกระทบต่อป่าและชุมชน พร้อมสิ่งสาธารณูปโภค พร้อมทั้งผู้คน ไร่นาและพืชผลของเกษตรกร บ้านศรีใจ หมู่ 8 ตำบลต้าผามอก อำเภอลอง จังหวัดแพร่ คือหนึ่งในพื้นที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติ เป็นชุมชนที่อยู่ชายภูเขา ทุกปีมีฝนตกหนัก มักเผชิญกับน้ำป่าดินโคลนถล่ม น้ำท่วมชุมชน รวมไปถึงภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นเมื่อฝนจากไป หมู่บ้านแห่งนี้มีวิธีการอย่างไรในการบริหารฟื้นฟูธรรมชาติเพื่อลดความเสี่ยง
เราแก้ปัญหาภัยพิบัติมาอย่างต่อเนื่องนะครับ นับตั้งแต่อดีตเนาะรุ่นสู่รุ่นนะครับ ก็ช่วยกันฟื้นฟูป่าลำห้วยแหล่งน้ำของเขตหมู่บ้านเรา ในปีพ.ศ. 2552 นะครับ ป่าชุมชนก็ขอขึ้นจดทะเบียน ในจำนวน 330 ไร่นะครับ พอเราประสบความสำเร็จนะครับพอปี 2562 นะครับ ก็ขอขยายพื้นที่เป็น 781 ไร่นะครับ จากความสำเร็จของการทำงานของเรานะครับ ก็ได้ส่งให้ชาวบ้านเนาะเขาเห็นความสำคัญนะครับแล้วเขาเรื่องขอคืนพื้นที่ชาวบ้านจากการทำไร่ข้าวโพดกลับมาเป็นป่าชุมชนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ช่วยกันดูแลและฟื้นฟูเพื่อกลับมาให้อุดมสมบูรณ์การเวทีประชาคมของหมู่บ้านร่วมกันในการฟื้นฟูป่านะครับ เราก็มีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติขอทุกคนในหมู่บ้านนะครับ จับมือ ในการรูปแบบกรรมการเนาะและภาคีเครือข่ายร่วมมือเข้าฟื้นฟูป่าต้นน้ำโดยการร่วมกันทำฝายชะลอน้ำหรือว่าทำฝายแมวนะครับ จากต้นทางน้ำมาสู่พื้นล่าง ฝายจะชะลอน้ำไม่ให้ ไหลรุนแรงนะครับลดปัญหาการพังทลายได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะเนาะห้วยทะลุนะครับ กับห้วยตั้งนะครับซึ่งมีความลาดชันสูงมากนะครับ
2 3 แล้ว
เราก็ต้องทำฝายดักตะกอนและดักชะลอน้ำเพื่อลดความรุนแรง เพื่อความไม่ประมาทเนาะเราในชุมชนเราก็ต้องจัดชุดเฝ้าระวังและติดตามนะครับการเก็บข้อมูลเนาะภัยพิบัติว่า สภาพอากาศและมีประสานงานกับชุมชนต้นน้ำนะครับหรือ ชุมชนลุ่มแม่น้ำแม่ต้าเพื่อประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยุสื่อสารทางไลน์ทางโทรศัพท์นะครับแล้วก็ ช่วงหลังเนาะเราก็มีเงิน มาอุดหนุน โดยการทำทางเบี่ยงน้ำให้ออกจากหมู่บ้านนะครับเพื่อลดปัญหา จากน้ำป่าไหลหลาก และได้ผลเป็นอย่างที่น่าพอใจมากครับ ครับชุมชนร่วมการฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับคืนมานะครับเรายัง มีแผนรองรับภัยพิบัตินะครับที่จะเกิดขึ้นเนาะเกิดจากการทำแผนแบบบูรณาการนะครับจากองค์กรต่างๆในตำบลนะครับและก็ ต่างพื้นที่เนาะไม่เพียงแต่ทีมงานนะครับดับไฟป่าในหมู่บ้านเท่านั้นนะครับก็จะมีทีมงานของตำบลด้วยนะครับแผนของชุมชนของเรานะครับก็มกราเนาะถึงพฤษภานะครับก็มีการเฝ้าระวังไฟป่านะครับ มิถุนาจนถึง กันยาเนาะก็เตรียมรับมือเรื่องการน้ำป่าไหลหลากนะครับซึ่งเราเองก็มีแผนนะครับร่วมกัน นะครับระหว่างตำบลต้าผามอกและตำบลเวียงต้านะครับซึ่งตั้งแต่ หัวน้ำจนถึงปลายน้ำนะครับ แล้วเราก็ยังเตรียมนะครับโรงครัวเนาะทั้งหมู่3และหมู่8เมื่อยามเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นเนาะเราก็จะช่วยกันภายในชุมชนนะครับหมู่3หมู่8เนาะและพื้นที่อื่นที่ประสบภัยเราก็ สามารถทำอาหารเนาะสำหรับผู้ที่เกิดภัยพิบัติ ช่วยเหลือนะครับมาแก้สถานการณ์นะครับเพราะว่าในชุมชนเราเนาะก็จะมีการส่งเสริมให้ทุกๆครัวเรือนนะครับ ปลูกผักพื้นบ้านไว้หลายๆอย่างในแต่ละครัวเรือนเนาะเพื่อมา ทำนะครับอาหารแจกจ่ายในยามที่ฉุกเฉินครับ
ก็ลด เรื่องการไหลหลากของน้ำเข้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดภัยพิบัติในชุมชนที่ เป็นเหมือนกับต้นน้ำอะค่ะ ถ้าเราดูแลทางนี้ได้ดีก็ ภัยพิบัติก็จะไม่เกิดขึ้น การไหลหลากของน้ำก็ชะลอลง ชุมชนก็มีการเตรียมตัวได้ทันค่ะ ส่วนตัวนายกเนี่ยอยู่หมู่ 3 หมู่ 3 กับหมู่ 8 เป็นหมู่บ้านที่ ติดกันนะคะ มีบริบทหรือมีพื้นที่เหมือนกัน ทุก กิจกรรมในชุมชนของหมู่ 8 นายกก็จะมาร่วมทุกกิจกรรมค่ะ
ก็หมายความว่า ทำตัวเหมือนชาวบ้านทั่วไปเป็นอาสาสมัคร
ค่ะ เป็นอาสาสมัครค่ะ ไม่ได้เป็น ถ้าเรากลับมาบ้านเราก็เป็น เหมือนชาวบ้านคนหนึ่งเนาะ กลับมาบ้านแต่ในที่ทำงานเราเป็นนายกได้ แต่กลับมาบ้านเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง เสนออย่าง เขาจะรู้วิถีน้ำหรือว่าวิถี เกิดภัยพิบัติมาทางไหน เขาจะเสนอเข้าไปว่าน่าจะแก้ไขตรงไหน อย่างที่ผ่านมาเขาบอกว่าน่าจะ ขุดลอกขุด เบี่ยงเบนทางน้ำไม่ให้เข้าชุมชนหรือหมู่บ้าน เราก็ทำ
อันนี้เป็น โนเมียงหนา อันนี้เป็นฝายแม่ต้าเจ้า ฝายแม่ต้าของบ้านศรีใจเจ้า เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วเนาะ เนื่องจากว่าน้ำตอนแรกบ้านเฮาเป็นการเกษตร น้ำบ่ปอใจ๊นะเจ้า ก็เลยทำฝายมาเพื่อรองรับการเกษตร เพราะบ้านเราเป็นการทำหน่อไม้เปาะ แล้วก็ทำนา แล้วก็ทำสวนข้าวโพดตลอดทั้งปีนะเจ้า เพราะพื้นที่เขาจะบ่ว่างนะเจ้า ทำการเกษตรตลอด และ ณ ตอนนี้ตี้หันอยู่นี่นะเจ้า ก็คือประตูน้ำเฮาเปิดระบาย เพราะตอนนี้เป็นฤดูน้ำหลากนะเจ้า เป็นฤดูน้ำหลาก เขาก็เลยต้องเปิดประตูระบายน้ำ ที่จริงแล้วเฮามีฝายทั้งหมดสามลูกนะเจ้า จะมีอยู่โซนตางเหนือ เป็นติดกับโซนของบ้าน หมู่ 2 เจ้า หมู่ 2 หมู่ 6 นะเจ้า แล้วก็ของเฮาเป็นหมู่ 8 แล้วฝายหมู่ 8 ของเฮาจริงๆ มีสองตั๋วเจ้า เวลาน้ำมา เขาก็จะส่งประกาศมาว่าเวลาน้ำเยอะ ทุกฝายของหมู่บ้านจะต้องมาเปิดประตูระบายน้ำเจ้า เพื่อบ่หื้อเกิดน้ำท่วมนะเจ้า เจ้า น้ำมาจากห้วยปอยเจ้า ห้วยปอย ห้วยขาด ซึ่งเป็น ของหมู่บ้านหมู่ 3 เขาเจ้า แต่ว่าน้ำเวลามันมาแล้วมันจะต้องผ่านหมู่ 8 เจ้า เพราะว่าลำเหมืองเดิมของเขาเป็นลำห้วยตี้ผ่านหมู่บ้านเฮานะเจ้า แต่พอน้ำมันเยอะเกินไปเนี่ย แต่ก่อนเขามีลำเหมืองของธรรมชาติตี้เอาเข้ามาสู่กลางทุ่งนาของชาวบ้าน แต่พอเหมืองธรรมชาติปุ๊บเนี่ยมันบ่ยั่งยืนเจ้า หมู่เฮาก็เลยจัดการว่าทำโครงการขอลำเหมืองเจ้า เพื่อเข้าลงสู่การเกษตรของชาวบ้าน ก็ซึ่งจะเป็นน้ำตี้ผ่านมาจาก ห้วยขาดนะเจ้า ซึ่งเขาจะมาตวยกั๋นนะเจ้า แล้วเขาจะมี ชาวบ้านก็เลยทำเหมือนทำเหมืองทำฝายแบบว่าคนแต่ก่อนเขาทำเป็นฝายธรรมชาติเจ้า เขาก็จะมีก๋านกั้นเพื่อหื้อเข้าลำเหมือง ซึ่ง ณ ปัจจุบันเนี่ย เฮาได้ขอโครงก๋าน ซึ่งทำเป็นลำเหมืองตี้มันถาวรเจ้า ซึ่งสามารถ แจกจ่ายน้ำหื้อกับเกษตรกรของเฮาเนี่ยครบถ้วนนะเจ้า โดยตี้เฮามีลำเหมือง ซึ่งทำเป็นลำเหมือง ส่งน้ำ ผันน้ำมาจากฝายน้ำล้นของแม่ต้าหำกำนึ่งเจ้า เลย
จากวิกฤตภัยธรรมชาติสู่การบริหารจัดการของชุมชน การจัดการน้ำป่าจากต้นทาง ทำฝายชะลอน้ำ ฟื้นฟูพื้นที่ป่า ปลูกต้นไม้เพิ่ม ลดการเกิดไฟป่า พัฒนาฝายกักเก็บน้ำส่วนเกิน ผันมาใช้เพื่อการเกษตร ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง จนสามารถบริหารน้ำทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี น้ำปริมาณมากถูกจัดการไปสู่การสร้างเศรษฐกิจในครัวเรือน จนหมู่บ้านศรีใจ มีสินค้าส่งออกไปจำหน่ายสร้างรายได้ เช่น หน่อไม้ ไผ่เปาะ พืชไร่ และข้าวซึ่งเพียงพอในทุกครัวเรือน ในขณะเดียวกัน คนทั้งชุมชนพัฒนาตนเองเป็นจิตอาสา เป็นกำลังสำคัญ ฟื้นฟูป่า ฟื้นฟูแหล่งน้ำ ภายใต้กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนจับมือเป็นหนึ่งเดียว ส่งผลให้ความต้องการแก้ปัญหาของชุมชน เป็นรูปธรรม มีคณะกรรมการเฝ้าระวังติดตามข่าวสาร ป้องกันภัยพิบัติจาก ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์เตือนภัย และสามารถกระจายข่าวไปถึงชุมชนอย่างรวดเร็ว ด้วยกลุ่มไลน์ บ้านศรีใจมีแผนรับมือเมื่อภัยมา มีความพร้อมทั้งกำลังอาสาสมัคร การสื่อสาร การอพยพ และโรงครัวที่ทำร่วมกับคณะกรรมการในหมู่ที่ 3 ไม่เพียงดูแลคนในชุมชน แต่สามารถแจกจ่ายไปในชุมชนอื่นๆ ที่เดือดร้อนได้ ภายใต้งบประมาณของหมู่บ้าน ไม่ต้องรองบประมาณของทางราชการ ผลลัพธ์เชิงประจักษ์ที่สัมผัสได้ คือสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ ภายใต้ การเอาใจใส่ของทุกคนในชุมชน การจัดการน้ำตั้งแต่ยอดดอย สู่ลำห้วย ด้วยฝายดักตะกอน ฝายชะลอน้ำ รวมทั้งฝายกักเก็บน้ำในห้วยแม่ต้า การพัฒนาทางเบี่ยงน้ำออกจากหมู่บ้าน การผันน้ำ จากห้วยปอย และห้วยแม่ต้าสู่ระบบเหมืองฝายในชุมชน การฟื้นฟูพืชผักสมุนไพร สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชน การมีส่วนร่วมทำงานแบบบูรณาการ ทั้งชาวบ้าน ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการ วัด โรงเรียน กลุ่มแม่บ้าน โดยใช้เวทีประชุมหมู่บ้าน ร่วมสื่อสารปัญหา และหาทางออกร่วมกัน นี่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชุมชนนี้สามารถตั้งรับกับภัยพิบัติได้เป็นอย่างดี